Yahoo! ทุกท่านครับ นี่คือยางนะครับผม ยางที่มันออกมาจากไม้ ยางไม้เขาเรียกอะไรไม่รู้ ไม่ใช่ยางพารานะครับ แล้วก็อันนี้เขาจะเอาไฟมาเผาเพื่อให้ยางมันออกนะครับ แต่ว่าผลที่ได้มาคือมันจะไหม้ เพราะว่าเขาเผาแล้วเขาไม่ได้เฝ้าดูนะครับ มันก็ไหม้ไปถึงนู่นเลย สุดท้ายไม้นี้มันก็อยู่ไม่นาน มันก็เป็นไม้แก่น มันจะไม่โตนะครับ มันก็เหลือแค่นี้ นี่ก็คือยางนะครับ ที่เขาเอาไปอุดรูของเรือแข่งนะครับ เรือไม้เขาเอาอันนี้เลยไปอุดนะครับ ประเทศกัมพูชาเขาเรียกว่าเจือตึกนะครับผม เจือตึก ที่เอาไปทำแบบไอ้ที่จุดไฟเขาเรียกอะไรไม่รู้ครับ โทษด้วยนะครับ มาไปดูต่อเลยครับ ครับ นี่คือการเก็บยางไม้ เพื่อเอาไปจุดไฟนะครับผม ผลดีของมันคือชาวบ้านที่อยู่รอบๆ นี้ ก็สามารถทำกำไรได้ต่อลิตรละประมาณ 50 บาท แต่ว่าผลร้ายที่ได้มาก็คือต้นไม้มันจะไม่ค่อยโตนะครับ แล้วก็มันจะอายุไม่ค่อยยืน มันเขาเรียกว่าไม้แก่นนะครับ มันจะไม่โตเลย มันก็ความโตช้า ก็เยอะอยู่นะครับ เยอะจนหล่นไปถึงพื้นแล้วเนี่ย แต่เจ้าของมัวแต่เก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็ไม่ได้มาเก็บผลงานอยู่นี้
พอแล้ว
พอละ ประมาณเต็มแล้วครับผม พอละ ปิดให้เขาก่อน ครับหลังจากเราเดินได้ครึ่งทางเราก็มาเจอต้นไม้ใหญ่มากครับ
2 4 6
ประมาณหน้าตัดประมาณ1.70 เมตรกว่า แล้วก็ ความยาวประมาณ 25 เมตรนะครับ ใหญ่มากครับสำหรับภาษากัมพูชาเขาเรียกว่าเดิมประเดียนะครับ แล้วก็ เรากำลังจะเอา คนงานสำหรับมาช่วยตัดแล้วก็เอาไปทำเป็น ป้อมครับป้อมยามแล้วก็เป็นกระท่อมสำหรับ อาศัยอยู่เวลาเราเดินระบาดแล้วก็เราทำกิจกรรมอื่นๆนะครับ อยากจะบอกว่าต้นนี้ใหญ่มากครับ โคตรโคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่นะครับ ดูความใหญ่สิครับ แล้วก็มันเก่าแก่แล้วด้วย มันก็ถึงเวลาที่เราจะต้อง เอามันไปใช้งานแล้วก็ขออนุญาตจาก กรมอนุรักษ์ป่าไม้เพื่อเอาไปใช้เป็นของรวม ใหญ่มากครับ ไปดูเลย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ